ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับ Streaming โปรแกรมซื้อขายหุ้นออนไลน์นะฮะสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ก็คือ Click นั่นเองนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นเราไปพูดคุยกันครับกับคุณธนธรชัยมณีนะฮะผู้บริหารฝ่ายธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับคุณธนธร
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นสอบถามเลยนะฮะตัวฟังก์ชัน Click เองเนี่ยมันคืออะไรและใช้งานยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ฟังก์ชัน Click เนี่ยเราหยิบยกมาจาก ฟังก์ชันหนึ่งใน Streaming for พี ซีนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกในการส่งคำสั่ง
อืมครับ
ซื้อขายให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับและสะดวกสบายและที่สำคัญง่ายยิ่งขึ้นต่อนักลงทุนนะครับ
อืม
ครับ
เอ่อในแง่ของการใช้งานของตัวฟังก์ชันนี้ Click เองเนี่ยเอ่อใช้งานยังไงและมีอำนวยความสะดวกยังไงให้กับนักลงทุนบ้างอะครับคือผม
ครับ ผมแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือการตั้งออเดอร์หรือการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับอันนี้จะเพิ่มความสะดวกได้อย่างยิ่งเลยนะครับคือลูกค้าเนี่ยสามารถไป เลือกหุ้นที่ตัวเองติดตามที่ต้องการจะซื้อหรือขายเสร็จแล้วใส่จำนวน volume เข้าไปที่ต้องการซื้อหรือขายแล้วก็ใส่ PIN code รอได้เลยนะครับ
อืม
แต่แล้วก็มันจะมี step ราคาของของตัวหุ้นตัวนั้นนะครับเราก็เพียงไป double click หรือไป double touch ตาม step ราคานั้นๆที่เราต้องการซื้อฝั่งซื้อหรือฝั่งขายเท่านั้นเองออเดอร์มันก็จะยิง ไปให้เราแล้วเราพร้อมจะมี pop up confirm มาให้เรานะครับแล้วก็ confirm อีกครั้งแค่นั้นเองครับเป็นการส่งคำสั่งที่ค่อนข้างสะดวกและง่าย
อืม ครับ
ส่วนในการยกเลิกคำสั่งก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกันก็เป็นสไตล์เอ่อเอา innovation ใหม่ๆมาใช้เป็นสไตล์ drag and drop นะฮะก็คือไปกดค้างที่ออเดอร์นั้นๆที่เราได้ตั้งเอาไว้พร้อมทั้งลากไปลงถังขยะนะครับเราจะมีถังขยะขึ้นมาให้เลยเราก็ลากลงถังขยะเท่านั้นเองมันก็จะ
อืม ครับ
cancel ให้เรา อย่างง่ายดายนะครับค่อนข้างสะดวกสบายมากเลย
อืม ครับหมายความว่านักลงทุนก็สามารถที่จะเปลี่ยนราคายกเลิกคำสั่งหรือว่าทำได้ในการด้วยการแค่
ครับ ครับ
drag and drop เท่านั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นการเพิ่มความรวดเร็วในการส่งคำสั่งด้วยแล้วก็เพิ่มความง่ายในการใช้งานของนักลงทุนด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ทางกสิกรเองหรือในอนาคตเนี่ยมี plan ที่จะเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆเข้าไปในตัว streaming นี้อีกไหมครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับณตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีการ customize บางเมนูนะครับ
ครับ
ให้นักลงทุนได้ใช้งานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอาทิเช่น เมนู Research นะครับอันนี้เนี่ยลูกค้าของกสิกรเราเนี่ยจะเข้าไปดูบทวิเคราะห์รายวันได้จาก ตัว Streaming for iPhone ตัวนี้เลยนะครับพร้อมทั้งดูวิดีโอคลิปนะครับทุกเช้าเราจะมี analyst เนี่ยมา brief ข่าวสารหรือมาให้มุมการลงทุนมาให้วิวการลงทุนในแต่ละวันเอาไว้เราก็จะมีเป็นวิดีโอคลิปมาให้เลยรวมถึงงานสัมมนาที่เราเคยจัดต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ในนั้นให้ทั้งหมดเลยด้วยนะครับพร้อมทั้งนะครับที่สำคัญเนี่ยก็จะมีตัว technical chart พร้อมทั้ง indicator เนี่ยครบครันเลยอยู่ในนั้นให้ด้วยนะครับรวมถึง
ครับ
เมนูตัวการฝากเงินถอนเงินตัว e-form นะครับเราก็จะมีตัว e-payment ที่เป็นการฝากเงินแบบ real time ไว้ให้ด้วยเพียงลูกค้าเนี่ยผูกบัญชีกับทาง K-Bank เอาไว้เท่านั้นเองครับผม
ก็เรียกว่าเป็นถือว่าครบครันทีเดียวนะเข้าฟังก์ชันเดียวนี้ได้หมดเลยนะฮะ
ครับผมมองว่าเป็น one stop service สำหรับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเทรดไม่ว่าจะวางเงินหรือไม่ว่าจะศึกษาข้อมูลทางด้านบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ
อา ครับ ครับทีนี้สำหรับเอ่อคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ต้องการจะมาเริ่มใช้โปรแกรมนี้หรือฟังก์ชันใหม่ๆเนี้ยต้องมีการเปิดบัญชีหรือว่ามีโปรโมชันอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ครับก่อนอื่นก่อนอื่นเลยนะฮะก็แนะนำเปิดบัญชีนะครับยิ่งช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับในการเปิดบัญชีผ่าน
อืมครับ
K-Cyber Banking นะครับเพียงท่านมี K-Cyber Banking อยู่นะครับก็ไปเปิดบัญชี K-Cyber Trade ตัวนั้นได้เลยมันจะมีเมนูสำหรับการยื่นเอกสารผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับเพียงวันเดียวเปิดบัญชีได้เลยเราก็จะมีโปรโมชั่นถึงสองต่อด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมอบรม
ครับ
online trading กับทางฝ่าย e-business ของหลักทรัพย์กสิกรเรานะครับอันนี้ฟรีเลยหมดโปรโมชั่นตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับตัว
ครับ
เค เอส Amazing Point ด้วยเป็นการสะสมคะแนนแลกบัตรรับประทานอาหารแลกตั๋วเครื่องบินหรือแลกตั๋ว Gift Voucher ได้อีกต่างหากนะครับ
ครับ
ส่วนโปรโมชั่นเปิดบัญชีออนไลน์เนี่ยจะสิ้นสุดเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ได้ครับสุดท้ายนี้นะถ้าสำหรับผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องการจะติดต่อหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะต้องติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างอะครับ
ครับ ครับช่องทางแรกเลยนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท กสิกร security ดอท คอม นะครับส่วนช่องทางที่สองก็สามารถโทรมาได้นะครับที่ฝ่าย e-business ของเราที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เก้า หก ศูนย์ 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 เก้า นะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ครับครับคุณผู้ชมนะฮะทางหลักทรัพย์กสิกรเองก็ได้มีการสร้างโปรโมชั่นหรือว่ามีโปรโมชั่นให้กับนักลงทุนมากมายนะฮะรวมถึงฟังก์ชัน Click ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับที่จะช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมในการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับครับคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับเรื่องราวของตลาดทุนที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ